ลักษณะของเลเซอร์เป็น small spot แค่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร นี่คือความพิเศษของเลเซอร์ ablation ที่เรียกว่า เอ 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 ใน เมล เก้าสิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะมาแนะนำภาพนี้ให้ชมกัน ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของน้องศิลปินชื่อว่าภูมินภูผา ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรที่วังท่าพระที่สนามจันทร์ค่ะ ภาพนี้ชื่อว่า Final Scene หรือว่าละครฉากสุดท้าย น้องจะมีจินตนาการเกี่ยวกับการวาดภาพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาส่วนประกอบในโรงละครนะคะขึ้นมาจับวางเป็นภาพ คราวนี้เนี่ยตัวน้องเองอ่ะน้องจะวาดภาพเป็นภาพ surreal เพื่อให้เปรียบเทียบดูว่าคนเราในสังคมอะค่ะมันมีความแตกต่างกันระหว่างชนชั้น อันนี้อาจจะอยู่ชนชั้นสูงขึ้นไปชนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นต่ำแต่ว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในซีนที่เป็นซีนสุดท้ายของชีวิตด้วยกัน อันนี้คือเป็น inspiration ในการวาดภาพของน้อง แต่ว่าเทคนิคการใช้สีเนี่ยเป็น oil on canvas ก็จะใช้สีที่มันค่อนข้างเข้มแล้วก็ดึงดูด เวลาที่คนเดินเข้ามาภาพนี้ทุกคนก็จะหยุดมองแล้วก็แบบมันมีแรงพลังบวกที่ส่งจากภาพนี้ค่ะออกมา แล้วมันทำให้คนที่ได้รับพลังจากภาพนี้กลับไปอ่ะมันมีความสุขมีความ happy ตรงนั้นค่ะ
สีทองที่เห็นเนี่ยมันทำให้พี่รู้สึกมีพลังมากเลยรูปเนี้ยพี่ก็เลยนึกถึงเลเซอร์อะนึกถึงเลเซอร์ที่ตัวเองยิงนะคะที่เป็นเลเซอร์เมลเก้าสิบนะคะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดรตุลยา Community ค่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องเลเซอร์สมัยใหม่ที่เป็นเมลเก้าสิบที่ประกอบด้วยโปรแกรม เอ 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 นั้นเป็นอย่างไรนะคะเป็นการใช้เลเซอร์ที่มีความเร็วสูง ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะคะ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ทำให้การยิงเลเซอร์นั้นเร็วมากนะคะ ลักษณะของเลเซอร์เป็น small spot แค่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร เลเซอร์ที่โปรยลงมาเนี่ยลักษณะเหมือนระฆังคว่ำจึงทำให้เกิดความเรียบเนียนของเนื้อกระจกตามากๆเลยนะคะ เมื่อเกิดแบบนั้นแล้วสิ่งที่ได้ก็คือการเกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนก็จะน้อยนะคะ นี่คือความพิเศษของเลเซอร์ ablation ที่เรียกว่า เอ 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 ใน เมล เก้าสิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ คราวหน้ามาพบกับเรื่องราวดีๆ ใน ดรตุลยา Community กันนะคะ